สวัสดีค่ะยายเจมาแล้วค่ะ มาพร้อมกับคลิปแรกของงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะคะ คลิปแรกนี้ยายเจจะให้คลิปเลขดับสองตัวบนค่ะ ก่อนที่เราจะมาดูเลขดับของงวดวันนี้ครั้งนี้นะคะ ยายเรามาดูผลงานงวดที่แล้วกันนะคะ งวดที่แล้ววันที่สิบหกสิงหาคมนะคะ รางวัลที่หนึ่งออกศูนย์เก้าห้าแปดหกเจ็ดใช่ไหมคะ สองตัวบนที่ยายเจพูดถึงคือ หกเจ็ดนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่างวดที่แล้วยายเจให้เลขดับสองตัวบน หมายถึงเลขที่จะไม่ออกนะคะว่ามีไหมนะคะ แผ่นนี้ยายเจให้ ทั้งตัวตรงและตัวกลับนะคะมีไหมคะหกเจ็ดมีไหม ไม่มีนะคะ แผ่นนี้มีสองแผ่นนะ สิบหกสิงหาอ้าวมีนะคะมี แสดงว่า เลขดับสองตัวบนยายเจ๊งวดนี้พลาดอีกแล้ว เอ๊ะปีนี้ยายเจ๊ เลขดับจะกลายเป็นเลขเก่งหรือเปล่าเนี่ยออกสามงวดติดต่อกันเลย ไม่ใช่นะคะยายเจ๊ทำมาปีปีที่สี่แล้ว เลขดับอ่ะจะพลาดปีหนึ่งไม่เกินสองครั้งในยี่สิบสี่งวดต่อปีนะ มีปีนี้ล่ะ จะกลายเป็นตัวเก่งหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะยายเจ๊ยังคงให้เลขดับสองตัวบนความแม่นความปังของเลขดับสองตัวล่าง ยายเจ๊ยังแม่นปัง ยังไม่พลาดนะคะ แต่ว่าของสองตัวบนเออไงปีนี้ ดูแล้วจะออกสามงวดติดแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะว่า งวดนี้ หนึ่งกันยายนยายเจ๊จะให้เลขดับตัวไหนบ้างนะคะ หนึ่งกันยายน เลขดับยายเจ๊ให้แผ่นนี้จะเป็นดับเฉพาะตัวตรงนะคะไม่รวมตัวกลับนะ ตัวแรกคือสองหกห้า ตัวต่อไปคือห้าห้านะคะ ตัวต่อไปคือสองสาม สองสอง หกเจ็ด เก้าห้า และหนึ่งห้าค่ะ แผ่นนี้ดับเฉพาะตัวตรงนะคะมีอยู่เจ็ดตัว ยังมีอีกนะคะ แผ่นที่สองนี้ยายเจ๊จะให้เลขดับ ทั้งตัวตรงและตัวกลับนะคะ มีอีกสิบสี่ตัวนะคะ สี่เจ็ดนะคะ ตามด้วยเจ็ดสี่ ห้าหก หกห้า ห้าสาม สามห้า ห้าสอง สองห้า ห้าเจ็ด เจ็ดห้า ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ และศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ค่ะ เลขดับวันที่หนึ่งกันยายน ของยายเจ๊ให้ ยี่สิบเอ็ดตัวนะคะยี่สิบเอ็ดตัวค่ะ แล้วเราจะมาดูกันว่าเลขดับความแม่นความปังของยายเจ๊จะกลับมาเป็นเลขดับ ไม่ใช่เลขเก่งนะคะ เช่นเดิมหรือไม่ แล้วเรามาดูกันค่ะสวัสดีค่ะ